ฆ่าได้อย่างโหดเหี้ยมนะมันไม่
ให้เขา ยาวีเขาว่าหัดหน่อย
มันไม่เหมือนคนพุทธเรานะใจดีนะพวกมันฆ่าคอตัดคอนะ
เอ อ
โอ้
คำสอนเป็นอย่าง
วันนี้เรา
โอ
นั้นนะ
เราไม่
้
อันกุรอานเราแปลมาทำแหล่ให้หมดแล้ว
เราเรารู้มาแล้วกุรอานแปลว่าอะไรอะไรอะไรเนี่ย
เราอยากจะให้พวกมันมาตัดคอตัดแขนคนพุทธทั่วประเทศเหรอถ้าส่งเสริมว่ามันเข้มแข็งอ่ะอืม
จะทำให้ทำเป็นเยี่ยมๆเนี่ยวันดีคืนดีมาโชว์เข้าไปเฮ้ยเฮ้ยหัวมันอยู่นู่นมันน่ะอะไรเงี้ยนะ
เราไม่เอานะเออ
ครับ
อันนี้มันยังน้อย
เราไม่เอานะ
อันนี้เราไม่ได้ดูถูกกันนะเรา
กว่าเรา
เออ
บอกมันจะให้มันตื่นขึ้นมา
เรามี เราไปได้คำสอนคำแปลจากสอนต่างชาติมา
ใคร ใครไม่เข้าไม่เห็นทะเลาะมันฆ่าได้เท่านั้นฆ่าอย่างเดียว
ทั่วโลกเขาก็ไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้
เออ พ่อแม่พ่อ
เออ
ไม่ใช่ว่าบ้านเราแล้ว
แม่มันยังไม่นับถือเลย
เราได้ตื่นช้าเขาได้ซ้ำไป
เออไอฮามาเนี่ยเขาเอาน้ำกรอกรูอยู่ตายหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออเป็นหนูไปแล้วเนี่ยเขาจับอยู่นะ
เออไปเลย
แล้วยังจะ
นะ
ครับผม
แล้วยังจะมาตั้งไงหน่วยปราบ
อันนี้คุยกันแบบไม่อย่าซีเรียสนะ
ครับครับครับ
ปราม
นะ
ยาเสพติด
ที่ขอขอขอระบายบ้างที่
เอ่อเป็นของอิสลามอีก
ปีเนี่ยไม่ตอบเลยเนี่ย
คิดได้ยังไง
เฮ้ย ท้องผูกก็แย่แล้วนะ ถูกไหมต้องระบายต้องเอาสวนกันแล้วอ่ะอันนี้ป่านนี้นิ่งนิ่งเฮ้ยแล้วชาวบ้านจะไปอาศัยใครได้กรมปกครองอธิบดีนิ่งเฉย
เออ เออ
ว่ามันอะไรกันเนี่ย
เออหน่วยงานโดยตรงกลับไม่ทำงาน
เออ แต่ไอ้นู่นปุ๊บปั๊บออกพวดออกพวด ไม่รู้มายังไงมาไงออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย
ออกง่ายเหลือเกินนะคะ ออกง่ายออกง่ายมากของเขาออกง่าย
เออออกง่ายมันแล้วมันจ่ายอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ของเราอ่ะไม่ใช่ออกยากนะ
เออ
ออกไม่ได้
เออ
ออกไม่ได้ด้วยเออไม่ออกยาก
เออไม่ใช่ออกยากแต่ออกไม่ได้อะค่ะ
เออบางทีแท้งเฉยอย่างเงี้ยไม่นั้นไม่ถึงข้อกำหนดอ่ะ
มาให้แปดแผ่นเลยค่ะ
ทับอีกแล้ว ไม่หลวมเลยอ่ะ
มีแต่ครับมีแต่ครับเหรอ
ดูลูกมันต้องไปกลัวมันนะอ่า
เออเนี่ยคนพุทธก็นี่ตัวตัวแทนเนี่ยอย่างน้อยนะเขาตามโซเชียลเราเยอะแยะ
เออ เออ
เราก็หวังจะพึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะ
อย่ากลัวอย่ากลัวคนไทยพุทธไม่จะกลัวไอ้พวกหาเนี่ย
เพื่อนเจ้าหน้าที่น้องๆลูกๆหลานๆนี่แหละ
มันมีอะไรกลัว
อืม
ถ้าเที่ยวหน้าเราไม่มาแล้ว
เออ
จะคิดว่าเราเบื่อนะ
เจ้าหน้าที่ลูกๆหลานๆนี่แหละขอพึ่งแล้วกันขอพึ่งอืม
จะไปที่อื่นแล้วนะ เราขึ้นกฎหมายนะ
ช่วยกันช่วยกัน
อืม
นะน้องนะ
ครับ
เรียนมาตั้งเยอะตั้งแยะ
อย่าไปขี้ข้าแขก
เออ
อืม
ที่พี่พูดนะ
เขามาแล้วเขาก็ส่งเสริมพวกเขาเอาพวกเขาขึ้น
เขาเลิกฆ่ากันไปตั้งแต่
เออ
ตำแหน่ง
รห้าแล้วนะ
เรา
สูงๆได้ดิบได้ดี
อย่าให้แมงแขก
เรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งที่สอนในทางดีๆไม่ใช่ไปสอนไอ้แขกมาตัดหัวตัดแขนเราอย่าไปเชื่อพวกมันอย่าไปส่งเสริมมันมาเข้มแข็ง
กันนะคะ
เนี่ยเขาเปิดมือถือดูทุกวันเขารู้อะไรเป็นอะไรอ่ะ
มาฆ่าเรา
ถ้าฆ่าเราได้เราก็ฆ่าไม่ได้ อ่าแน่ว่าตัวตัวตัวเนี่ยฮะ
พวกป้า พวกป้านี่ก็มาขอให้
เอางี้
เออ
ลูกๆหลานๆรับราชการนี่แหละช่วย อืม
เอางี้ สักสี่สิบห้าวันเนี่ยจะได้คำตอบไหม
ก็ เดี๋ยวจะ ทำเรื่องแล้วก็โทรถามไป แล้วก็ให้กองฮัทตอบครับ
เขาไม่ตอบ
แล้วกองฮัทเมื่อกี้เขาว่าไงบ้างครับ
ไม่ตอบหรอกอิสลามมันไม่ตอบหรอก
เออมันใช้
มันไม่ตอบ
มันเพศมันเพศมันมีคำตอบให้เรา
มันผิดมันผิดตอบไม่ได้หรอก
ตอบตอบไม่ได้
เราจะไปกระตุ้นตัวเนี้ย
ตอบไม่ถูก ตอบไม่ถูกหรอก
เออ
มันมันผิดอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
อย่าหวังเลย
เราเอามันอยู่แล้วพวกเนี้ย
อย่าหวังอิสลามจะมาช่วยเราไม่มีทาง
เออ
จะบอกให้ไม่มีทาง ป้าท้าเลยที่มันจะมาให้แต่ละป้าท้าเลยไม่มีทาง อิสลามจะมา มาให้เราแบบทางเดียว
เนี่ยน้องเนี่ย น้องเนี่ยมีชาติชาติจีน มีจีน
เออ ป้าขอ
จีนเนี่ยก็อยู่กับไทยสบายมาก
ป้าขอฝากเลย
เออนี่ของคนไทยพวกเรา
รับราชการนี่แหละช่วยพระพุทธศาสนาอย่าไไม่ส่งเสริมพวกอิสลามเด็ดขาด ถ้าเราอยากให้แผ่นดินไทยเราลุกเป็นไฟวันข้างหน้า
เอ๊ะ ตอนนี้
มันเอาแน่
ในกรมการปกครองมีมุสลิมกี่คนอยู่ครับ
ก็มีแต่ไม่
นับนับไม่ถ้วน
ไม่ไม่น่าเยอะมากก็มีครับ
แต่ตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ไม่น่าเยอะแต่มันเข้มแข็ง
เออ
คนพูดแล้วหงอ
เราเนี่ยมัวแต่เกรงอกเกรงใจมัน
พวกมันแข็ง คนพูดหงอคนมันแข็ง
เออ
อืมป้าท้าได้เลยคนพูดเราแบบไม่อยากจะเรื่องมาก
พอมัน มันไม่ มันไม่โกนหนวดโกนเขามาสองเดือนนะเดินเข้ามาหาเราไม่เอาแล้วเว้ยหนีดีกว่าเว้ย
อืม กลัวตายแล้ว อืม
แม่อย่างกับเสืออย่างกับสาง
ใช่
มันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะลูก
ครับ
ว้าว
เข้าใจไหม
เออ
เราอย่าไปเป็นขี้ข้า
โอ้
อย่างนี้รุ่นพ่อ
ระบบโคว
อิสลาม
รุ่นแม่รุ่น
ต้าระบบโควต้าที่ไม่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ยกเลิกได้แล้ว
ถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัยพวกป้าทำราชการพวกมันหนาว
โรงเรียนเตรียมทหาร
พวกอิสลามหนาวแน่